สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวขายม้วนวิดีโอเทปยี่ห้อ Panasonic นะครับเป็นวิดีโอเทป Mini DV นะครับนี่ครับเขาจะมีโลโก้บอกอยู่นะครับว่า Mini DV นะครับเป็นม้วนวิดีโอเทปสำหรับอัดบันทึกนะครับใช้สำหรับกล้อง Mini DV นะครับใช้ได้ทุกยี่ห้อนะครับแต่ว่าม้วนเทปตัวนี้เป็นยี่ห้อ Panasonic นะครับเอาไปใช้กับกล้องถ่ายวิดีโอได้ทุกยี่ห้อนะครับถ้าเป็น Mini DV เหมือนกันนะครับขอให้ดูกล้องเรานะครับว่าเป็นกล้อง Mini DV หรือเปล่านะครับอาจจะเป็น Sony หรือ เจ วี ซี หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นกล้องวิดีโอถ้าเป็นกล้องวิดีโอ Mini DV ก็ใช้กันได้หมดนะครับแต่ม้วนเป็นม้วนยี่ห้อ Panasonic นะครับของใหม่นะครับของใหม่มือหนึ่งเก่าเก็บนะครับยังไม่ได้แกะซีลนะครับนี่ครับซีลยังอยู่นะครับเป็นของใหม่เลยนะครับยี่ห้อ Panasonic นะครับถ่ายได้สำหรับโหมด เอส พี นะครับโหมด Standard ก็ได้ประมาณถ้า Standard นะครับก็ได้ประมาณสักหกสิบนาทีหรือว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับถ้าเป็นโหมด Long Play ก็จะได้เก้าสิบนาทีนะครับชั่วโมงครึ่งนั่นเองนะครับตัวนี้ยี่ห้อ Panasonic นะครับนี่คือม้วนวิดีโอเทป Mini DV นะครับยี่ห้อ Panasonic นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ Panasonic Mini DV นะครับของใหม่แกะกล่องนะครับมีทั้งหมดกี่ม้วนครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีหกม้วนนะครับแต่ตัวนี้เป็นยี่ห้อฟูจินะครับเป็น Mini DV ของฟูจิฟิล์มนะครับคุณผู้ชมครับได้หกสิบนาทีนะครับตัวนี้ของฟูจิเขาก็มาด้วยนะครับเป็นของใหม่แกะกล่องเช่นกันนะครับซีลยังไม่ได้แกะนะครับตัวนี้เป็นของฟูจิฟิล์มนะครับแต่ก็เป็น Mini DV เหมือนกันนะครับ Mini DV เหมือนกับ Panasonic นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับอ่าตัวนี้ขายม้วนละสองร้อยบาทนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด นะครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ